ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Banksup นะครับผม ก็สำหรับเดือนนี้นะครับจะเป็นเดือนที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ quest Goblin เนาะ แต่มันจะไม่เหมือน quest Goblin ที่ผ่านๆมานะครับ เนื่องจากเดือนนี้ มันจะมีนี่นะครับเข้ามาที่ Spring Celebration นะครับผม เนาะมันจะเป็น quest Goblin ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ แต่ความ ใหม่ของรอบนี้นะครับ ก็คือมันจะมี Kafra Goblin มาให้ด้วย ซึ่งมีทั้งหมด 2 แถวนะครับ โดยในแถวแรกเนี่ยก็จะได้ของ ประมาณตามนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมาก แต่ถ้าเพื่อนๆทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะปลดเลเวล100เลเวล50 ให้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ของแค่ ตามที่เห็นในแถว1นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แต้มไอ้เจ้านี่เนาะที่ชื่อว่า Lucky Dog นะครับ ไปแลกของมากมายในร้านนะครับผมไปแลกของมากมายร้านที่หัวข้อร้านค้าแห่งความโชคดีนะครับ ก็จะมีทั้งชุดฟรีนะครับนี่เลย ซึ่งชุดฟรีพวกนี้มันจะไม่ปลด stat นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 50 อันนะครับ ก็จะมีชุดปาจาม่าสีกลมด้วยที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟซีเป็นครั้งแรกนะครับ หรือแม้แต่ ใบออฟแมวแถว 4 ฝั่งซ้ายก็มีให้แลกนะครับ หรือของโบราณบวก10 ส่วนต่างๆ ก็มีให้แลกนะครับ ของกาชาหรือพวก rune นะครับ ใบกาชาสีต่างๆ ก็มีให้แลก แน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมีแค่แถวแรก นะฮะ เนี่ยมันก็จะอาจจะมีแต้มแค่ประมาณ 50-60 ก็อาจจะแลกได้แค่บางอย่าง แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแลกมากกว่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำการเติมแถว2เนาะตรงนี้นะครับใน 68 แมว ซึ่งเป็น 68 แมวที่หักจากการมีอยู่ในตัวนะครับ ก็จะได้ rune S แบบนี้ rune S สีทองก็คือเพื่อนๆเป็นอาชีพอะไรอยู่ ถ้าเปิดด้วย rune S นี้ก็จะออกมาเป็นอาชีพนั้นนะครับ หรือแม้จะเป็นพวกของกาชานะครับ ซึ่งของกาชาเนี่ย ของที่ดีที่สุดในตู้นี้ผมมองว่าเป็น พวกนี้คือของกาชาหมดเลยนะครับ แต่อันที่ดีที่สุดจะเป็นอันไหนเอ่ยอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของที่ใช้ฟาร์มก็ได้ใช้ล่าบอสปลาหมึกก็ได้นะครับ เพราะมันบวกทั้ง damage เผ่าปลาแล้วก็ damage ธาตุน้ำซึ่ง map โคโมโดเนี่ย นะครับทั้งหอยทั้งแมวน้ำเนี่ยก็ใช้ฟาร์มได้นะครับจระเข้ก็เป็นธาตุน้ำก็ใช้ฟาร์มได้นะครับผม เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆเติม 68 แมวตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมได้ free coin ด้วย นะครับแล้วก็ตลอดทั้งแถว 2 ถึงเลเวล50เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้แต้มอีก 290 เอาไปแลกของในร้านค้าได้ หลายอย่างได้เลยนะครับ เพราะนั้นวันนี้แอดจะมารีวิวให้ดูเนาะนะครับผม อ่ะวันนี้แอดเติมกับ Majestic นะครับใครสนใจเติม Majestic ก็ทักได้เลยนะครับ Line ID @MajesticShop นะครับผมเติมเร็วเติมไวใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับ ปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้อง ตามกฎหมายนะครับผมนี่ เนื่องจากแอดมีคูณ2นะครับมันก็จะได้120แมวเพราะตอนแรกมันคือ60 60 แล้วก็คูณ 2 ก็เป็น 125 นะครับแล้วก็โบนัสอีก 25 แมวนะครับเป็น 175 เนาะนี่ กดมาปุ๊บแล้วเราก็ไปที่ Goblin Kafra นะครับ แล้วก็กดซื้อตรงนี้เลยมีอีกอย่างหนึ่งก่อนกดซื้อนะครับ คำถามก็คือเนี่ยไออันแรกเนี่ยนะครับที่เป็น 60/60 ที่ได้แต้ม 10 เลเวลเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อทำภารกิจครบแล้วทำไมมันถึงไม่ปลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นรูปแม่กุญแจนะครับ ต้องทำการซื้อ 68 แมวเพื่อปลดล็อกนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ กดอัพขั้นนะครับ เห็นไหม มันก็จะปลดล็อกให้เพื่อนๆ10เลเวลนะครับ รวมไปถึง แป๊บนึงรวมไปถึงนะครับ เห็นไหมฮะมันจะปลดล็อกแถว2ตามเลเวลที่เราเคยปลดผมเพราะฉะนั้นผมก็ได้แต้มเพิ่ม นะครับนี่เลยเห็นไหม280กว่าแต้มเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปซื้อของแล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ก็เป็นการรีวิว Kafra Goblin เนาะ นะครับ ก็ถ้าสนใจเติมเหรียญแมวก็ฝากมาเจสไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว 13 เมษายนนี้ นะครับ ก็จะมีสอยดาวก็สามารถไปเติมกับมาเจสได้นะครับผม